สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้เมนูมาแนะนำค่ะ ยอดมะกอกผัดพริกเผาหมูสับค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็เอายอดมะกอกมานาบใส่กับกระทะ กระทะตั้งร้อนนะคะ นาบแค่พอให้มันยุบยุบยบยอบไม่ต้องให้ไหม้นะคะ เอาแค่พอสุกค่ะ อ่า แล้วก็ตอนอย่างนี้นะคะ ให้เสร็จหมดเลย จากที่เรานาบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เริ่มเอามาเด็ดกันเลยค่ะ เรามาเด็ดมาเลือกเอานะคะ เลือกยอดที่มันอ่อนๆค่ะ รูดเอาเป็นใบเป็นใบเลยนะคะ รูดให้หมดเลยค่ะ เพราะว่ายอดมะกอกนี่มันก็มีแก่มีอ่อนเนาะ เราก็เลยเลือกเอาแต่ที่ว่ามันอ่อนๆ เพื่อเราจะได้กินง่ายกันค่ะ พอดีว่าป้าข้างบ้านเขาเอามาให้นะคะ ก็เลยบินเมนูขึ้นมาเลยว่าต้องยอดยอดมะกอกผัดหมูสับเลยค่ะ พริกเผาแล้วก็โขลกเองนะ แล้วก็เอามาหั่นนะคะ ก็เอามาหั่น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 นะคะ หั่นฝอยๆนะ หั่นให้ฝอยเลย เราจะได้ไปผัดให้มันเข้าเข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มนะคะ เริ่มคั่วพริกหอมกระเทียมค่ะ แล้วก็คั่วคั่วให้มันหอมๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาตำนะคะ มาตำกันเลย การตำพริกเผาเนี่ยค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วแค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็มีกะปิค่ะ ใส่กะปิเข้าไปสักครึ่งช้อน แค่พอหอมๆ แล้วก็โขลกให้ค่อนข้างที่ว่าจะละเอียดนะคะ โขลกให้ละเอียดละเอียดหน่อย มันจะได้ไปผัดจะได้ไม่ต้องเป็นโคลนกันเยอะ เสร็จแล้วก็มาผัด การผัดพริกเผานี้ผัดใช้ไฟอ่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนเสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับลงไปผัดใส่ ก็เริ่มไฟเร่งไฟนิดนึงนะคะ ผัดให้หมูสุกๆเลย ผัดให้เข้ากับพริกแกงเรา แล้วก็ให้หมูสุกๆ แล้วก็เริ่มมาลงเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก ชูรส รสดี น้ำปลาค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ ผัดให้เครื่องเข้ากันเสร็จแล้วเราก็เอาใบมะกอกที่เราเตรียมไว้นะคะ มาลงผัดใส่ด้วยกันเลยค่ะ ผัดให้ผัดให้นานหน่อยนะคะ จังหวะนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนนะ เพราะเราจะผัดให้นานเพื่อให้มันเข้ากันดีๆ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่จานได้เลย เหมือนเดิมค่ะ ตักใส่จานแล้วก็พร้อมเสิร์ฟ กินคนเดียวอีกแล้วค่ะ เสิร์ฟก็ไม่ได้เสิร์ฟให้ใคร เสิร์ฟให้ตัวเอง กินคนเดียว ไม่มีใครกินเป็นเพื่อนแต่ละวัน ต้องนั่งกินข้าวคนเดียวเลย เพราะว่าต่างคนก็ต่างไปทำงาน ก็เลยไม่ได้กินข้าวกินปลาพร้อมกันเลย เวลาทำกับข้าวอย่างนี้ก็อยากมีคนมานั่งกินเป็นเพื่อนนะคะ แต่จะทำยังไงได้ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ รสชาติของผัดยอดมะกอกหมูสับพริกเผาก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อย หวานเผ็ดหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล เพราะนี่ไม่ชอบกินหวานก็เลยไม่ใส่น้ำตาลค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาดูน้องๆแมวกันเลย เป็นยังไงคะ น้องๆเพิ่งคลอดได้สามวันเองค่ะ กำลังน่ารักน่ารักแม่ก็ห่วง แม่ตามหายกใหญ่เลยเอาเขามาเล่น <laughs> ลูกน้องเหมยนะคะ ลูกอาเหมย น่ารักไหมคะ มีสองตัวค่ะ สีคล้ายๆแม่เลย เพื่อนๆรับเลี้ยงไหมคะ ยังหาคนรับเลี้ยงไม่ได้เลย อ่า พูดถึงก็มาเลย มาเอาลูกเลย เอามาเล่นหน่อยไม่ได้นะคะ ห่วงลูกมาก
จะเอาไปยังไงเป็นโดดเลย
เอาดูสิเขาจะเอาไปยังไงเนี่ย เขาหาทางเอาลูกไปเลยนั่น โห ไม่กลัวลูกเจ็บเลย โห เหมยเอาไป